เดี๋ยวก่อนนะ ภาพที่คุณเห็นเป็นภาพจริง ผมไม่ได้เอาน้ำมาเติมใส่บ้าน และแน่นอนที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลาแต่เป็นบ้านของผมเอง
คุณผู้ชมคะช่วงนี้กรุงเทพมหานครเจอฝนตกหนักค่ะหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังอย่างบ้านหลังนี้น้ำได้เอ่อเข้าท่วมในบ้านข้าวของเสียหายจนเขาบอกว่าชีวิตที่ลงตัวได้เล่นน้ำทุกปีต้องที่กรุงเทพมหานครเป็นยังไงไปชมคลิปกันค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือภายในบ้านของคุณนัทนะคะภาพที่เห็นไม่ใช่การจัดฉากแต่อย่างใดค่ะแต่เพราะว่าเมื่อคืนเกิดฝนตกหนักน้ำก็ได้ไหลเข้าท่วมบ้านดูสิคะโซฟาจมไปกับน้ำหมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ภาพที่คุณเห็นเป็นภาพจริง ผมไม่ได้เอาน้ำมาเติมใส่บ้าน และแน่นอนที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลาแต่เป็นบ้านของผมเอง เอาล่ะ ผมจะพาให้คุณเดินดูให้ทั่วบ้านเลยว่าในวันที่ฝนตกหนัก ในกรุงเทพมหานครนั้นไม่ว่าจะกี่รัฐกี่สมัยอะไรก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ก็เข้าใจแหละว่าระบายไม่ทันนะ แต่ก็ช่วยเปิดประตูระบายน้ำให้ที น้ำตรงนี้ผมสูง 180 เลยตาตุ่มขึ้นมา แต่ถ้าคุณเดินตรงไปเรื่อยๆ นั่นคือตรงนี้ ก็คือ โอ้โห หัวเข่าน่าจะได้ เอาละใครที่จะตัดสินใจมาอยู่กรุงเทพมหานครอย่าคิดให้ดีแล้วกัน <laughs> กูไม่น่าเกิดมาบ้านอยู่ติดริมคลองเลย อะไรวะเนี่ย ท่วมทุกปี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของบ้านริมน้ำในช่วงฝนตกหนักค่ะเป็นยังไงคะพื้นที่ไหนบ้านไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างก็แชร์กันเข้ามาค่ะ